ครับพามาดูไอเดียการล้อมรั้วไฟฟ้าโดยไม่ต้อง เจาะนะครับดูฉนวนนะครับ เพราะว่า รั้วไฟฟ้าถ้าเรา ตอกติดกับต้นไม้หรือพันกับต้นไม้เลยมันจะ ช็อตนะครับมันจะลงกราวอันนี้ดู นะครับ ที่เขาล้อมไว้ก็ นี่ครับเขาเอาสายยางนะครับอันนี้เป็นสาย PE เนาะแล้วก็เขามัดลวดนะครับมัดเข้าไปไม่ต้องตีตะปูนะครับ ถ้าตีตะปูไฟมันก็จะกระโดดใส่ตะปูแล้วก็ ลงไปที่พื้นนะครับ แล้วก็สอดไปอย่างนี้ สอดนี้ทะลุนี่ก็ใช้ยาวๆนะครับ ให้มันห่างจากต้นไม้ ถ้าใช้สั้นๆ มันก็จะ สมมติว่า สั้นแค่นี้นะครับ มันจะโดดเข้าต้นไม้มันต้องห่างต้นไม้หน่อย ก็ใช้ไปอย่างนี้เลยครับ แบบนี้จะทำให้เครื่อง ไอ้ล้อมรั้วไฟฟ้าของเรามีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับ มันจะทน มันจะไม่ค่อยลงกราว เป็นเทคนิคง่ายๆเลย ตัดสาย PE หรือสายยางเก่าๆนะครับมา แล้วก็สอด ลองเอาไปทำดูครับผม